S <S> สวัสดี7คนที่เข้ามาด้วยนะครับแพทนี้ยิงไกลโหดชนไม่ฟาวส่งไม่ตรงครับผมส่งคือแบบอ้อลูกกกูรัตฟอร์ดชาเออซันโชบรูนโนเฟอร์นัน์ก็กอลีเก้าผมโก้กอลีก้ามากเลย ส่งตรงไม่ใช่พีฟา2ีสองนะถ้าส่งตรงอะเมื่อกี้ผมส่งเป๋ไปแบบสามสี่รอบแบบจังหวะดีๆทุกครจะได้อ๋อไม่ได้เราจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่ไล่โหดมันกดเมียเลยวะ โอ้ไปดิมาเอาแล้วไมไม่วิ่งต่อมาได่ไม่วิ่งต่อซาโชซาโชเจะเอ้หโอ้โหแล้วดู อะไรที่มันไม่ควรเกิดก็ดเกิดแล้วนะครับตอนนี้บอลเด้งไปหาลูกกูกูฮะเรียบร้อย really good And good อัไนๆๆๆโดนไปดีโอ้โดนไปดี oh! ต้องโดนซะบ้างคนแบบนี้ well, this, so, บนตัวโชว์ไปหนึ่งทีไปไงได้ประตูเลย โจท่าไปดีน,นี่กระโดดบอลไปหนึ่งทีมาเนี่ยโหแต่บอลแรก first touch first touch ได้เฮียม,มากโอ้ยช่วงลากเองกับวะบ Working really well as a team <laughs> to regain possession. Lukaku. Oh, <laughs> Dina Oh, he was always in control of that situation. Brilliant stuff. Well, goal kick just as it was looking promising. <laughs> <laughs> and he's won the ball. <laughs> ทำไมมันเข้าบอลกันหนักหน่วงกันจังเลยวะเนี่ยเดบดรดักบอลได้ครับสบให้กิซิเยตักไปลูกนี้เอ้ยทำไมทำไมส่งไม่ได้จะกดส่งกดยิง ตนาริโอ้ <pull> oh, ตักอย่างสวยตีซอนโอ้โหตัวโยกตัวโยกแล้วตัวโยกไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหจานเสียผมโอ้โหจานผมจะหลอกยิงซ้ายแล้วยิงกลางนะควันเน่เขาหลงผมจริงจริงด้วยครับสวยครับน้ำไหมล่ะน้ำไหมล่ะ แบบไม่เลี้ยงเลยนะเมืเ่อกี้เราอะ Now, <Son. S 1> ไปเราใจเย็นได้ละนำก็ต้องใจเย็นกันหน่อย มานี่เกือบได้ละเกือบได้ละไม่ควรไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้มาเน่มาลูกนี้บานไหน ยังไปไหนไม่ได้แล้วมานี่ลงแล้วซัดไกลลูกนี้ซอนเรียบร้อยเสียบเสาไปครับซนฮึงมิน รอเลยอ่าอ่านไงมาต้องเล่นท่าอะไรสักอย่างหนึ่งม o สวยทำการได้อยู่โทนารีซอนฮุนมินโซมานรอับลุกกัน รเรียบร้อยครับล้ำหน้าไหมล้ำหน้าว่ะสียดายล้ำหน้าครึ่งแรกจบไปครับ กันได้นะลูกนี้โอ้โนแรงจังเลยเห็นเพื่อนวิ่งแล้วนะลูกนี้โอ้โหเดี๋ยวก็ฉันทำอะไรไม่ใช่ตัวนั้นอะ จะส่งให้ดิบาร่าทำไมมันส่งไม่ตรงเลยอะไปเาต้องการซานโชให้อยู่ซานโชวันบิซากาเลออนโกเฮตสกาลูกาคู โอ้โหแต่บอลแรกโอ้โหแต่บอลแรกมันติดอะไรวะอโห

Perfectly positioned to take it away, Lukaku. Romelu Lukaku now and dispossessed. DiBala, well, potential danger. Oh. in the way. Jaden Sancho Roma Lukaku now Alan Sancho now and return to Alan Ah, nobody het Oh, we Jaden Sancho Leon Goretzka Jaden Sancho เดริอ a มวงกล้องใช้เปแบบเออเป็นเทเลครับเทเลบอสแคทครับผมอ่าสตีมดิเลย15วินะครับอาจจะตอบช้าด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับผม nn p r Dybala. Oh, ปัดได้เฉยปัดได้เฉยเปิดโค้งโอ้โแล้วก็ยัดไปเลยลูกนี้โอ้โหยัดยัดอะไรวะ And The counter looks on here, options available. Do they have the guile to open up, up the defense? Ah, oh. I thought <laughs> I had to hang. I had to hang. I had to hang. I to So on the cusp of the final whistle, and the visitor is in <laughs> command, Stuart. เพชรใ่ก็ต้องประทะแหละหลอกได้อ๋อโหสวยยกไปลูกนี้ติดกับติดแล้วก็ติดยังเบียดได้อยู่ โห oh, ไม่มีใครให้ตัดเลยโอ้โหติดอีกแล้วโอ oh, ้ติดไปอีก,อกเออดีน้ำยากลิ่นอะไรครับอ๋อดิ๊ดได้ยินเสียงหงส์เหรอเท่าที่น้ำยากลิ่นฝรั่งครับผม โอเคสตีมินเล่15วินนะครับเอ่อบอกอีกครั้งนะฮะอาจจะตอบชา้าบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผมไปตัตตวนีิตัวนี้ตัวนี้ไปดูมาเน่มีความเร็วไหม อ๋อหอยแสะโดนแสะอ่ะแสตคืนบ้างมาไหนมาในลูกนี้ไม่เหลืออยู่แล้วคมกริบตัวนี้โอ้โหจบเกมเย้ขึ้นแลนด์สองแล้ว เย่เย่โคตรจะตึงโคตรจะตึงสลีฟิตมีเอ้ยเราเคยเจอกันอยู่ดิสลีฟิตมีผมจำชื่อเขาได้เออแหลงสองแล้วเฮ้ย Čia tai nėra įgė.